Let's go
ว้าว มันช่างดูน่าตื่นเต้นมากเลย
มินิเค้กวงกลมเหรอ
ไซส์กลางสามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมสะเบิ่มเฮิม <laughs> ช็อกโกแลต candy ไว้ตกแต่ง สีทองหรูหรา อ๋อ ละลายในปากขออีกคำฮะ คิดออกแล้ววางลงบนเค้ก ช็อกโกแลตสีรุ้ง จัดไปเลยสิคะ หวานเจี๊ยบเลย
เอาล่ะลุย ชีสเค็มเนี่ยนะ กลิ่นแรงอ่ะ ต้องปรุงรสซะหน่อย จุ่มเน้นๆไปเลย ช็อกโกแลตชีสต้องอร่อยแง่ โป๊ะด้วยวิปครีมแหม่ดูน่าหม่ำมาก แล้วก็ sprinkles ปิดท้ายด้วย cherry on top ผลงานเช่นโบแดงอะนะ
นี่มาแลกกันไหม
เอาสิมีอะไรมาเสนอล่ะ
เอาไปเลยไอโฟนแล้วก็มินิเค้กไง
ได้
หน้าตามันช่างดูน่าอร่อยเหลือเกิน
ไม่ใช่ไอโฟนมันคือก้อนอิฐ น้อยแน่เธอ เย้ย
นี่มาแววฮับบ้าบ้าบ้ากำเหรอ อะไรกระจี๊ดริดเนี่ยให้ตายสิ จะอิ่มไหมล่ะทีเนี้ยรสชาติเยี่ยมยอดมาก เป่าลูกโป่งได้สบายเลย yes เจ๋งเป้ง อีกสักรอบสิยู ขนาดกลางอะ อ๋อคิดออกแล้ว นี่ ม้วนเข้าไปเลย แบบนี้แหละ คอยดูนะมันจะต้องออกมาสุดปังปุริเย่แน่นอนเรียบร้อยแล้วถึงเวลาหม่ำ จับง่ายสบายมือง
อมงอมงอมงอม
เหนียวนุ่ม หนุบหนับอะอร่อยสุดๆจนฉุดไม่อยู่แล้วจ้า เอาล่ะถึงเวลาเป่าลูกบอล
เฮ้ยพวกเธอเตรียมตัวของจริงลุยล่ะ ต้องการแบบพอดีคำจากนั้นก็เป่าลม
ขอสักคำได้ปะ ไม่ให้ใช่ไหม Happy Birthday นะจ๊ะแดนนี่
อะไรอ่ะนี่มันไม่ใช่วันเกิดฉันนะ
ใครสน จุดเทียนได้ โอ้โอ้เครื่องดับไฟทำงานว้าว3 2 คนนี้ชุ่มฉ่ำไปเลย
นี่เรามีอะไรอ่ะ
ขนมอร่อยเพียบเลย
ดูนี่ ได้ทรงสามเหลี่ยมแล้วนะ
ฉันได้สี่เหลี่ยม perfect วาดเส้นกันเลยคงไม่ยากขนาดนั้นนะ
สีเหลืองสวยงามอ่ะ
ยอดเยี่ยมเลยทุกคน และ ว้าว
เสกกลายเป็นขนมหวาน นี่รู้ใช่ไหมว่ารูปอะไรอ่ะ
วิเศษมากดูดีเลย หม่ำกันเลยมา <laughs> ทำได้ดี อร่อยเหอะ แดนนี่นายก็ผ่านสวาปามเลยจ้ะ
อร่อย
อะไรต่อ ดาวกับวงกลมเหรอ
ถือซะว่าจบแล้ว อ๋อคิดออกแล้ว
ไรอ่ะ
แค่เปลี่ยนจากรูปดาวให้เป็นร่มแทน
โอ้ไม่เคทแพ้ ทีนี้ทำไงอ่ะ ไม่ต้องห่วง นี่ <gasps> วิเศษมาก โอ้ไม่ได้เวลาฝนช็อกโกแล้ว แดนนี่ฉันไม่ลืมความแค้นหรอกนะ ดีมากจ้ะเคท <laughs>
ตื่นเต้นจุงดูดิ
ลูกตาเหรอ ว้าวได้แค่อันเดียวไม่อิ่มอ่ะ
สุดยอดเลยเยอะ
ลูกตาจัมโบ้ ค่อยๆเคี้ยวก็แล้วกัน ว้าวดูสิตาฉันอะ
หวานแหววมากเหมือนสีเยลลี่นั่นเลยอะเฮ้ยฉันอยากได้ต้องรีบกินซะแล้วสิกินเยอะๆจะได้ปังๆไง
เพื่อนระวังติดคอนะ <laughs> มา ฉันเตือนแล้วไงฮะ นี่รีนาอยากสวยเหมือนเรามะ
เอามานี่เลยเดี๋ยวฉันช่วย makeover แปลงโฉมให้เธอเอง ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนเตรียมตัวให้พร้อมดื่มนมวิเศษ
เอาล่ะพร้อมนะรอแป๊บหนึ่ง เอานิดเดียวพอแล้วนะ แค่นี้แหละโอเคอ้าปากเลยเครื่องบินจะมาแล้ว <laughs> ฮะอะไรอะไม่ อย่าบอกนะว่า จะกลับคืนร่างเดิมไม่ได้นี่เดี๋ยวก่อนสาวๆเราสนุกกันเชียว เก็บอะไรอ่ะ <gasps> แม่เจ้าเทระเบิดเลยอ่ะ
งาเพื่อนเด็กๆหลบอ่ะของจริงอยู่นี่แล้ว ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นเจ้าพ่อเกมเมอร์
ชะขี้โกง นี่มันเกินไปแล้วนะ เอาไหมฉันนี่ ย่าเค้กโผล่มาจากไหนกันล่ะเนี่ย
รูปทรงดูแปลกๆอะว่ามะ
ยาฮู challenge เหรอ พร้อมกันหรือยังเปิดเลย โดนัทน่ารักตะมุตะเมีย
ของฉันได้รูปสามเหลี่ยม
ที่ฉันบ้างนะ สี่เหลี่ยมอะ ไงล่ะเพื่อน <laughs> ก็ไม่เลวอะ แบ่งออกเป็นส่วนเลย เหนียวนุ่มน่าอร่อย โอ้แม่เจ้า
ช็อกโกแลตโอเคฉันทำบ้าง มีอะไรอยู่ข้างใน yes candy หวานจุงเบย
ของฉันไม่น่ามีอะไรอยู่ข้างในละมั้ง ช่างเหอะอร่อยดีอะ
คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ แลกกันไหม
แมวของเธอน่ะเล็กไปมะ ได้เลย ฉันจะต้องกินให้ได้ เอาล่ะ ปฏิบัติการขโมยขนม ใช้สองก็ดีใช้ดูดนมก็ได้อะ สิ่งประดิษฐ์สุดล้ำสมัย ไม่แลกดีนักใช่ไหม ดูดให้เกลี้ยงเลย ฮะนั่นอะไร
น้อยแน่ชอบผักเขียวๆใช่ไหมล่ะฮะดูด
แหวะ เหม็นบอกคลีเหรอ เรานี่มันสุดยอด เชะ เฮ้ยจะได้อะไรกันนะ โอริโอมินิตาเธอละคุกกี้ยักษ์ <laughs> ใช่เลยเจ๋งสุดใช่ไหม อร่อยชะมัดเลยอะ ของโปรดเลยนะเนี่ยไม่แบ่งหรอกยะคิดออกแล้วจะทำอะไรเหรอ เอาโอริโอชิ้นเล็กมาเรียงกันนี่เองอะเคทดูดิ เจ๋งใช่ปะ แล้วไง ครีมวานิลาหอมหวานเหมาะกับคุกกี้มาก ดูนะทำแบบนี้แหละทาครีมให้ทั่ว น่ากินจังเลยหอมหวานมากเค้กแค่นี้ของฉันก็ดูใหญ่เหมือนเดิมแล้วล่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะ อีกนิดเดียวอ่ะนี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอ แต่ทาครีมเนี่ยใกล้เสร็จแล้ว ทำต่อเลยนะ เหลือส่วนบนเกือบเสร็จแล้ว <laughs> จะได้กินแล้วนะ อยากเห็นตอนเสร็จเร็วๆจังเลยอ่ะโอเค เอาใส่ไปข้างบนเลยสู้ๆนะจ๊ะ เอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจทำเละตุ้มเป๊ะ
ไงทั้งสองนี่จะจอดสามเหลี่ยมสำหรับเคสส่วนแดนส่งกระบอกเย้เคยเห็นสามเหลี่ยมแบบนี้ไหมฮะไม่เคยเลย ว้าวดูดีเหมือนไม่มีอยู่จริงอะแดน รางวัลของนายมาแล้วมันฝรั่งทอดกรอบทุกรสชาติที่ฝันถึง สุดยอดเลย เอามาเคส เริ่มจับเวลาได้ กินให้เกลี้ยงก่อนหมดเวลา ให้ตายสิ จะกินยังไงให้หมดเลยทีนี้ โธ่เคสน่าสงสารจุงอะ สบายมากฉันมีแผนล่ะ แค่ใส่อันนี้ไว้จะชิ้นใหญ่แค่ไหนปากกว้างๆฉันก็เอาอยู่ โอ้โหไอเดียสุดบรรเจิดจริงเจ๊
เกือบจะเสร็จแล้ว
อ้ำงอมงอม แดนนี่เร่งมือหน่อยเร็วเข้า เทซอสลงไปเลย รสนี้ดูน่าอร่อย โอ้ มือหนักไปหน่อย ไม่เป็นไรยังไงก็อร่อย
เด้งเด้งเด้งหมดเวลาแล้วจ้า เคสเธอเกือบจะเสร็จแล้วเชียว
คิดซิ อ๋อโอเค หมดแล้ว รางวัลอยู่ไหน ฮะนี่เคสเธอมีงานต้องทำอ่ะ นี่ไงสามเหลี่ยมหมายความว่าจะเคลียร์หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับเธอแล้วอ่ะนะ แต่หมดเวลาแล้วจ้า
โอ้ เลอะไปหมดเลยคราวนี้นายชนะแดนแดน หยี พร้อมแล้วยังจ้าเพื่อนสาว เตรียมตัวเซอร์ไพรส์ โอ้โห นี่มัน พีระมิดนี่นะ ส่วนฉันได้
ลูกบาศก์ยักษ์เหรอ
หน้าตาพี่ลึกกึกกือชะมัดเลย จะหม่ำแล้วนะคะ ฉีกให้เป็นชิ้นๆเฮ้ย แม่จะเขมือบให้ราบเลย
อมยมยม
เป็นที่สุดว้ายตาเถนไม่อยากจะเชื่อเลย iPhone 13 ออกใหม่ล่าสุดเหรอ Amazing สุดปังอะถึงที่ฉันบ้างละ เพิ่มความรวดเร็ว ต้องเร่งไฟซะหน่อย หูโอ้อย่าลอกเรียนแบบเฉียวนะจ๊ะเพื่อนๆละลายซะใกล้แล้ว ฉันเห็นหางแวบๆแล้วนะเนี่ย หางนางเงือกถึงจะไม่ใช่ไอโฟนแต่ก็เลิศไม่แพ้กัน รู้สึกแปลกๆอึดอัดอ่ะ กลายเป็นเงือกแสนสวยไปแล้วนี่มันรสเกินหน้าเกินตา อร่อย รู้ล่ะเจอดีแน่ ขอบใจ เจ้าปลาตัวน้อยเจ้าปลาตัวจ้อยมาทางนี้มา เกือบจะเสร็จแล้วเหรอ ฉันจะมอบจงพิให้เธอเองจงทำให้ฉันเป็นนางเงือกเรเชลไงจ๊ะ เจ้าปลาตัวน้อยตัวกระจิต แม่ใหญ่เนี้ยเพี้ยนจะมัดเลย
ปาร์ตี้พิซซ่า มาดื่มด่ำรสโอชักกันเลยจ้าโอ้ วิเศษดูหน้าพิซซ่าแน่เลย
เห็นแล้ว น้ำลายจะไหล
อมงมงม งมอมอมงมงม งม
โอ้
โอเคเข้มข้นจริงๆเลย ไม่นะแดนจะไปกินพิซซ่าของแกไม่ได้นะโทษที
ไม่
ว่าแผนอะไรอยู่อ่ะ เบบหัวหอม <laughs> อยู่ทุกที่เลย ให้ตายสิ นี่เธอจะหลงไหลในพิซซ่ามากจนไม่ทันสังเกตเลยเหรอมัวแต่อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อยู่ได้อะมาเลยโอ้โห ขึ้นจมูก <gasps> กลิ่น คุณคะเราต้องกำจัดกลิ่นด่วนมากับเราเถอะค่ะ ให้ตายดวง สวยจริงๆแดเน่ บายบาย
Devasa bir çikolata. Loli, sen gerçekten şanslı bir kızsın. Diğerlerinde ise ufacık. Seninki kadar büyük değiller Loli. Yine de çikolata çikolatadır. Tadım zamanı. Bu da ne? Loli'ninkinde kek de mi var? İnanılmaz ve lezzetli. Aa, Amina da bunlarla oldukça mutlu. Bir sürü çikolata var. İşte bu. Çok lezzetli. Aa, zavallı Ryan. Lütfen bir parça da bana verin. Hayır mı? Pekala. Öyle ya da böyle alacağız. Büyüteç etkinleştirildi. Bu da ne? Lol'un arkasına geçer ve süper gözlüklerini verir. Şimdi her şey çok daha büyük görünüyor. Bu yüzden çikolatasını Ryan'ın minik çikolatasıyla değiştirmeye karar veriyor. Hangisi?
Tabii ki onun için o kadar da küçük değil. Ah, olamaz, kandırıldığını fark etti. Zavallı kız. <laughs> Bir dahaki sefere iyi şanslar Loli. Hiç güleceğimiz yoktu. Gerçekten zekice bir plandı Ryan. Senin için üzgünüm Loli. Ah hayır. Amina.
แค่เห็นก็น้ำลายไหลเป็นสายน้ำ
จึงเดียวเองอะ ก็ใช้ได้นะ
หอนั่นมันพิซซ่าไซส์ขนาด100คนกินเลยนี่นา เดี๋ยวก่อนดูการ์ดสิฉันเร็วเดนนี่ช้าไม่ ฉันปกติ เอาละ ไม่อยากจะเสียเวลาแล้ว ถึงเวลาเริ่มเขมือบได้ ถึงจะชิ้นเล็กแต่ก็ยังอร่อยอะ ค่อยๆหม่ำทีละนิดทำไมถึงทำกับฉันได้ หมดช้ากับพิซซ่ายักษ์ จะกินหมดเมื่อไหร่วะเนี่ย แค่หั่นก็ยังไม่ขาดเลย
หมดแล้วให้ช่วยไหมจ้าพ่อหนุ่ม
เดี๋ยวก่อน อุตะเริ่มเลยยกขึ้นมาพวกเธอ จะทำอะไรอ่ะ
ย้อนเตรียมพิซซ่าให้พร้อมตกลงมาแล้ว <laughs> สุดยอดอ่ะ มามาที่รักจ๋า sorry นะแดนจะหม่ำเลยนะ เฮ้ยแซ่บอีหลี อร่อยเกินต้านทานน่าสงสารจุง <laughs> เลย สาวๆ
นี่คืออาหารที่พวกเธอต้องตะลึง
<gasps> ป๊อปช็อกโกแลตวงกลม ส่วนของฉันได้สี่เหลี่ยม หน้าตาดูน่าหม่ำที่สุดเลย เต็ม10ไม่หักเลยจ้า
อร่อย
เหมือนมีอะไรในปาก เฮ้อหมาฝรั่งอยู่ข้างในอะ สงสัยในนี้มีอีกเพียบเลยออกมาซะ แม่เจ้าสุดยอดดวงดีสุดๆของรักของโปรด มากมายก่ายกอง ขอสักนิดได้ไหมะ ไม่โทษทีนะ
ใจร้ายใจดำ ลูกเต๋าเนี่ยนะมันมาไม่ได้อะนี่มันหมายความว่าไงอะรูบิกเนี่ยนะมีแต่ของสี่เหลี่ยมอะ ทีวีโบราณ
น่าสงสารจุง ยังไงสู้ๆนะจ๊ะ เดี๋ยว
ผีหลอก Mission complete <laughs> เนียนเองจ้าเสร็จโจร candy พวกเนี้ยเสร็จฉันแล้วล่ะ แซ่บเวอร์ ฉันได้ candy bar ยักษ์อะ ฉันได้เล็กก็จิ๋วเดียวเองเฮ้ยไม่อยากจะเทียบเลย ฉันได้โชคดีจังเลยอะ ได้ขนมใหญ่เกือบเท่าโต๊ะเลยนะ บ้าจะมาเลยดูฉันดิฮะอะไรอ่ะ นี่ฉันได้ซอสจุ่มแบบของโปรดเลยนะเนี่ย ต้องเอาไว้จุ่มขนมที่ได้เมื่อกี้แน่เลย <laughs> ใช่แน่ จุ่มเลยนะ หม่ำเลยลองสิรีนะงั้นหม่ำเลยนะ ฟิน โอ้โห หิวเลยสิ สีเหลืองต่อเหมือนขนมเลมอนน่ะว้าวอร่อยเหมือนเดิมจะทำยังไงกับขนมแท่งยักษ์นี่ดีนะ มีซอสช็อกโกแลตอยู่โน่นรีบแกะเลย ว้าวมันโคตรใหญ่เลยอ่ะกินได้เป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ยให้ฉันช่วยนะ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  โอ้จริงด้วยจุ่มช็อกโกแลตเพิ่มความอร่อยต้องอร่อยมากแน่เลยเป็นไงบ้างโอเคพร้อมฟังรีวิวกันแล้วหรือยังอ่ะ คำตอบคือ10 เต็ม 10ไปเลย ช็อกโกแลตรสเลิศก็ต้องคะแนนเลิศเลิศจ้า อยากกินอ่ะ โอเคได้เอาไปสิ อ๋อขอบคุณมากนะเพื่อนรักจุ่มสีอะไรดีนะ ทำไมจุ่มไม่ได้ล่ะ โถ คิดนอกกรอบเลยสิเธอ อ๋อช้อนเฮ้ยต้องใช้ช้อนแล้วยายเหลืองออกมาซะดีๆต้องอย่างนี้ ทาให้ทั่วเลยจะได้อร่อย สวย โหน่ากินจุงอ่ะสีสันสวยงามอย่างกระสายรุ้งเลย เออใช่เคทเอาของเธอมาเร็วเข้า ประกบกันเลยแค่นำสองชิ้นมารวมร่างก็ได้ขนมแปลกๆเอ้ยน่ากินสุดๆอย่างกับภัตตาคารเลยเก่งมากจ้ะสาวๆ ลิปสีสวยเลิศมาก ฮะนึกว่าจะเป็น challenge อาหารซะอีกอะ <laughs> เหมาหมดนี่เลยก็แล้วกันขนมลิปสติกรสหวานๆกินเลยนะ อร่อยฟินๆอะ นี่ช้าๆหน่อย ว้าวลิปใหญ่ขนาดนี้ทาได้เป็นชาติเลยอะโชคดีจังแลกกันมะ เย้ได้กินของอร่อยสักที เดี๋ยวนะ แจ๋วตัดแบ่งครึ่งให้เท่ากันนี่เลย ว้าวเค้กลิปสติกก้อนโต
ดูนี่สิ สีสวยเนาะกินแล้วนะ นุ่มนิ่มฟินสุดๆอะขอบใจนะวาว อร่อยจริงๆอะเพื่อนรักจริงๆเลย
โอ้ขอกินได้ไหมอะ
ต้องทาลิปก่อนนะทำปากจูสิ อย่าร้องนะ สีแดงก็เข้ากับนายแล้วไง อยากกินใช่ไหม
ใช่ๆชิ้นใหญ่จังหม่ำแล้วนะ
ดูเหมือนรอบนี้ทุกคนจะชนะแล้วนะ
Elinizdekiler de ne? Ballı bir kurabiye mi? <laughs> Çok havalı. Bu şekiller de ne? Bir oyun gibi. Sadece bir iğneyle şekilleri kesmeye çalışın. Mina hemen yapmaya başladı. Gerçekten harika. Mükemmel. Ah, kırıldı. Bam! Ah, olamaz. Görünüşe göre yüzünüze pasta yemek istemiyorsanız kazanmak zorundasınız. Lol kurabiyesini yumuşatıyor. Tamam. Ah, olamaz. Çift pasta. Muhaha. Ah Ryan, ciddi olamazsın. Testere mi? Bir daire için mi? Ah. İmkanı yok. Vay, yaptı. Gerçekten yaptı. Ama aç olan Elsa her şeyi mahvetti. Ah hayır. Pasta zamanı. <laughs> Ah. Tekrar. Ve tekrar. Bu çok kabaca.
เธอก่อนเลย ว้าว โอริโอก็จิ๋วหลิว โอ้ยคำเดียวจอด
ตาฉันต่อ <laughs> แจ็คพอตแตก ขนมกล่องเบ้อเร่อเหมาะกับฉันจริงๆ <laughs> เยอะแยะขนาดนี้จะกินหมดไหมเนี่ย เฮ้ยฟินสุดๆเลยอะ <laughs>
ตาฉันต่อ ฮะ เดี๋ยวนะ จานเปล่าเหรอไม่แฟร์เลยอะไหนขอดูหน่อยสิ เล็กขนาดต้องใช้แว่นขยายส่องชัดๆไปเลยอะ
เห็นอะไรมา
ไม่ อันนี้ ไปเก็บมา เร็วๆนะ เสร็จฉันแน่ เก็บใส่กล่องให้หมดเลย อย่าร้องไห้หาขนมนะจ๊ะแดนจ๋า <laughs> เขย่าซะหน่อย เปิดเลยนะ
ว้าวว้าวไฟไหม้หรือเปล่า
แค่เวทมนต์น่ะ แล้วเราก็กินโอริโอยักษ์ได้ <laughs> อร่อย เอามา เอา เย้หักได้สวยจริงๆเลยฉันเนี่ย หม่ำแล้วนะ จะกินให้อิ่มถึงเดือนหน้าไปเลย ฟินสุดๆอะ <laughs> อย่างกับภัตตาคารเลย
ฉันเจอแล้วฮะคุกกี้ฉันหายไปไหน
อ๋อเดี๋ยวแบ่งให้ก็ได้นะ
มันเล็กมากเลยแล้วฉันจะอิ่มไหมเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย โดนัทเยลลี่ เรนโบว์
ช้าเหรอ เร็วอ่ะ
ปกติ
ใครจะสนล่ะ แม่จะฟาดให้เกลี้ยงเลย
เอาเลยนะไอจะขยี้เยอะให้แตกเลย ใหญ่ไปนิดนึงอ่ะต้องทำให้เล็กลงหน่อย <laughs> น่ารักนุ่มนิ่มที่สุดเลยบอสบอสบอส <laughs> ออกมาไม่เลวเลยฮะ ออกแรงหน่อยเส้นแคนดี้หวานหวานพร้อมเสิร์ฟจ้า
ที่ฉันบ้างนะไม่แต่พวกธรรมดาต้องนี่ปราสาทโดนัทเจเล่
เจ๋งเปล่า no สน no care หม่ำก่อนละ
แผนการเริ่มได้ขอเส้นพาสต้าหน่อยสิ ตกแต่งให้สวยงามดูน่ารับทานที่สุดเลย ของเธอด้วยขอ10 ชิ้นเลยแล้วกันนะ เสร็จเรียบร้อย นี่
ทางขวาไม่ทางขวาเธอสิ
เจ้าโจร แก แบบนี้ต้องสั่งสอน
ลุยเลยเพื่อน
ไม่ หยุดนะพวกเธอใจร้ายกับฉันเกินไปแล้ว
ไม่ฉันไม่คืนนายหรอก
พวกเธอใจร้ายที่สุดเลยอะ
สมน้ำหน้าชอบจิกของคนอื่นไปดีนัก
<laughs> หม่ำจานแทนก็ได้อะ
Vay canına! Mina için şekerli ve çikolatalı bir pizza. Ve Lol için de patates kızartması ve çikolata sosu mu? Ne kadar da ilginç. Ama her şeyin bir ilki vardır. Tadalım bakalım. Am nam nam. Sıra bu lezzetli ikramın tadına bakmakta. Harika görünüyor. Lezzetli bir dilim. Oreo'larla mı başlıyorsun? Sonra da çikolata mı? Ah, bu rüya olmalı. Loli ve Ryan hayretler içinde. Oh, evet, ben de öyleyim. Ah, daha fazla, daha fazla. Oo, hepsi bitti. Burger mi? Hayır. Burada neyimiz varmış bakalım. Ryan dünyaca ünlü çikolata sosunu eklemeyi deneyecek. Hadi başlayalım. Mina'nın pizzasına rakip olmak istiyorsak gerçekten denememiz gerekecek. İşte başlıyoruz. Çikolatalı burger. Oo. Ah. Bütün çikolataları üstüne ekle Ryan. Ve bitti. Bam! Oldukça görkemli görünüyor. Mina, bunu görmen gerek. Vay canına.
Mina'nın yiyeceğinin hepsi bitti mi? Bir fikrim var. Gel bakalım. Yakalandın. Üzgünüm. Görünüşe göre bu lezzetin tamamı Mina'nın. Vay canına. Loli, imdat! İmdat! Ha? Tamam. Böylece Ryan'ı kurtarmış oldu. Artık serbestsin. Fakat Mina'yı ondan hemen uzaklaştırmanın bir yolunu bulmalıyız. Loli'nin bir fikri var. Pekala. Kendini çok uykulu hissediyorsun. Patates kızartması hipnozu mu? Bu bir ilk olmalı. <laughs> Teşekkürler Loli. Ha? Bu da ne? Mina bütün şekerlerini mi çıkardı? Bu patates kızartması anlaşması düşündüğümüzden daha iyi. <laughs> Üzgünüm Mina, senin şekerlerinin hepsi bizim, hepsi.
พร้อมยัง กินโดนัทกันนะ ได้ อันเดียว
เป็นกองเลย รีน่าเยอะสุดเลยฮะ
ไอซิ่งล่ะ ใช่ จิ้มเลย เปียกชุ่มยันกางเกงในเลยทีนี้
ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้กินโดนัทรสพิงกี้แสนหอมหวาน ตาชะลาจิ้มแตกเลย มาเล่นสงกรานต์กัน โอ้เย็นเย็นอะ
มา โอ้ สาดมาเลยค่ะ เอาให้เต็มที่ แจ๋วสุดๆเลย อย่างกับมายากลเลยอะหม่ำเลยนะ อร่อยฟินมาก เจ้าฟ้าเหลือง ย่าปังมากลุงนี่ตาชมากแม่ สีเนี้ยเข้ากับฉันมากเลยเลิศเลย แค่นี้ก็ได้กินสองสีแล้ว เอามานี่แบ่งกันหน่อยสิ กินก่อนแล้วกันนะ โอ้เลิศ อร่อยอร่อยงมเหรอ เอาคืนมานะ ต้องใช้แผนนี้ แผนอะไรอ่ะ แล้วก็
ลูกบอล1,000 กิโล แล้วก็เอาขนมมาวางไว้ตรงนี้เลย
โอ้จะบ้าตาย
และขั้นตอนสุดท้าย ปล่อยบอลลงไปเลย บิน บินไปเลยจ้าเจ้าโดนัทบินไปหาเพเล่
ไม่โทษทีนะจ๊ะเพื่อน
<laughs> ขอบคุณนะจ๊ะที่รับชมกัน มาดูเบื้องหลังกันเลย สนุกไหมเอ่ย บอกเลยว่าเราสนุกมาก มีคลิปสนุกสนุกรออีกเยอะเลย อย่าลืมกด sub แล้วกดกริ่งไว้นะอ๋ออย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะ ไว้เจอกันใหม่ บาย ไปนะ